เป้าหมายในการทำพระพิมพ์ในยุคนั้นไม่ได้ทำไว้ให้พกติดตัวครับ แต่จะทำขึ้นมาและนำไปรวบรวมไว้ในเจดีย์เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาจากความเชื่อเรื่องปัญจอันตรธาน ที่เชื่อว่าพระพุทธศาสนาจะดำรงอยู่ได้เป็นเวลา ห้าพัน ปี ก่อนที่จะค่อยๆเสื่อมลง ค่อยๆเสื่อมลงและสูญไปในที่สุดครับ ทีนี้ผมก็จะขออธิบายเพิ่มเติมหน่อยว่า ปัญจอันตรธานคืออะไร ปัญจอันตรธานคือคำที่ถูกบันทึกอยู่ในอรรถกถาตำราที่อธิบายความหมายพระไตรปิฎก โดยมีความหมายถึงความเสื่อมสิ้นไป ห้า ประการ อันจะปรากฏเป็นความเสื่อมของพระพุทธศาสนา ก็จะประกอบด้วย อายุอันตรธาน อายุไขคนสั้นลงเรื่อยๆ พยติอันตรธาน ความดีงามศีลธรรมจะค่อยๆหายไป มิจฉาทิฏฐิอันตรธาน ความเห็นถูกต้องตามธรรมเลือนหาย ผู้คนก็จะหันไปเชื่ออย่างอื่น ปฏิเวทอันตรธาน ความสามารถเข้าถึงความจริง บรรลุธรรมก็จะหายไป ปริยัติอันตรธาน การเรียนรู้พระธรรมคำสอน พระไตรปิฎกก็จะหมดสิ้นไป ดังนั้นพระพิมพ์จึงเหมือนการฝากร่องรอยศรัทธาไว้กับกาลเวลา เพื่อให้คนรุ่นหลังเปิดเจดีย์มาเจอแล้วรู้ว่าครั้งหนึ่งพุทธศาสนาเคยรุ่งเรืองอยู่จริงครับ